จะกินไหมปั๊บจะกินไหม ของน้อง เออรีบไปนั่งไม่งั้นเขาไม่เสิร์ฟนะ ขึ้นไปนั่งที่ของตัวเอง ภูมิวางให้ถูกที่น้องสิ นั่นนั่นไปนั่งที่ของตัวเอง อย่าเพิ่งกินเขาไปนั่งให้มันเรียบร้อยก่อน เพชร สดแห้งหลายเขาไปนั่งมันได้เรียบร้อยใช่ไหม
Om inte alls lowboy så får
อันนั้นของพี่เอาอักเซน
Ja,
ปั๊บยังไม่เสร็จเลยปั๊บขึ้นไปที่ของตัว เอง
Mats vill inte ha en telefon, vill inte ha
อืม
boy för telefonen svaga.
ไป เอาถือไปของตัวเองอ่ะ อ่ะพี่เพชรนั่ง ปั๊บขึ้นไปนั่งของตัวเองดีก่อนไหม Du sa så skulle du göra allting som mamma blir glad. I gåvan mamma höra när vad sa du? Ja, varsågod, ta bröd också. พูดมาของตัวเองมา
Alo. Alo. Nej. Nej.
เอามากั้นไหมลูก
Pappa. Pappa.
ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกว่าตัวเองใบสั้นอ่ะตัวเองตั้งใจกินของตัวเองให้ดีน่ะหิมะตกมาอีกกันมือนี่นะ
Pappa, sluta.
Nej.
Den här är jag.
Ha. Tutta. Ah.
Mamma,
หืม
jag behöver nog en annan sked för den här. Titta.
เอา
Det låter ju så konstigt som katter du kanske gillar.
Vill du ha en sån här sked?
Nej.
Den är bra. Den tar lite för mycket på en gång.
มาเลยเหรอได้ไหม
Okej, den låter inte.
ลืมกินยาน่ะลืมกินยาน่ะลูกอ่ะ
Mm.
อร่อยไหมกินของปั๊บดีกว่า
Ba, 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 gapa munnen. Gapa munnen.
ไม่เอาเอาเอาพี่เพชรเอาไหม
De är goda.
Jag tycker inte om dem.
Kom igen, de är goda.
เอาพูมเอา
Jag tycker inte om dem ändå.
อืม
Jag tycker att de är goda, men kanske inte så mycket.
อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้ก่อน
Nej.
ให้ดอกปั๊บอ่ะปั๊บไม่กินไม่เก็บนะเอาก็ปั๊บไม่กินไม่ใช่เหรอเอาปูมันก็กูกินด้วยหมักกัน
Ja.
ดอกปลาเลยค่ะกด Snälla.
Den är inte hård ens.
ไม่ หัวนะ
Vem kommer först i tävlingen?
มันไม่หัวนะดอก
Okej, vem är först i tävlingen? Jag kommer vinna tävlingen.
อืมอืมโดดเพื่อ
Färdig, jag vann.
เสียงสด เก่งลูกเก่ง
Det där var jobbigt.
เฮ็ดคือเขา จอมเลียนแบบ
Det var jättejobbigt.
เอากินเสร็จแล้วก็ไปล้างหน้า ล้างตาลูก
Jag tror att jag måste ta en tupplur.
มันต่อไปนี่ คือว่าละคน นะ อืม อ่ะ อืม มันจะหกใส่ตัวเองเลย อืม อร่อยเนาะ
Macka.
อืม อืม
Nej.
น่ากรอบอ่ะคือว่า เอาถ้วยไปเก็บแล้วไปล้างหน้าล้างตา ลูก
Det här får du för det är bad på mig för du gör det tills jag biter min tand.
ล้างหน้า แปรงฟัน แม่
Ja, titta. Du sa att jag tar så någon sån jag blir mycket hårt jag biter i din tand här.
กัดอีกด้านหนึ่งสิ ไว้กัดอีกด้านหนึ่ง จุ่มให้นิ่ม จุ่มให้นิ่มอย่างเงี้ยทิ้งไว้ เก็บเพลงเสร็จแล้วไปล้างหน้าแปรงฟัน มันจะหกลูกเอาวางไว้ ไม่ทำเหมือนปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยภูมิ ค่ะ หลบไว้มันก็นิ่มเอาขยับเข้าไปใกล้ๆ นิ่มไหม
Ah!
เอาทิ้งไว้นานๆ
Mamma! Jag är ändå trött.
อ่ะ รับเก่ง ไปล้างหน้าแปรงฟันไปลูกไป
Mm.
ไปเร็วๆเสร็จก่อนเพื่อนก็ต้องเสร็จก่อนเพื่อนสักวันหนึ่ง
Mm.
Jag är trött.
สิ อ๋อแกก็เหนื่อยแม่บอกให้นอนก็พากันดีดดิ้นไม่เทิดได้ยังไง
Ja, kanske jag var.
มันไม่เหนื่อยได้ยังไงก่อนนอนก็ดีดก็โดดก็เต้นก็จนหมดแรง
Jag är trött.
อยู่ อีกัวเพื่อนเฟอร์โซว่านี่ลานสร้างหกปันมีแก่ได้เฟอร์เทิด
Mm, trött ändå.
อืมอ่ะ
Jag är mycket trött.
Pappa.
อืม
Jag
อืม
Ja, gå och sov ute. Får känna mycket skönt det här var ute sova ute.
อืม แล้วนั่งดีๆ ไปล้างหน้าแปรงฟันไป
Bra.
รับกินให้เสร็จลูก
Vad fint.
เอา ไม่มีใครมาไม่ฟรีหรอกโดนเนื้อ
Det är jättefint.
Det är snö där ute och jag tycker att snö är fint. Färgen är vit. Och då tänker jag så här.
Ser du idag jag kan du har inte mössa, du har inte vantar,
Då får jag inte.
du har inte overall.
Ja, du får stanna här.
Mm. Det är varmt, mamma på skolan.
Ja.
เห็นไหม แล้ววันนี้ต้องเอามาให้หมดทุกอย่าง Måste hämta allting idag för att lördag, söndag kanske försvinner. เข้าใจไหม ทุกอย่างมันเป็นราคา มันเป็นเงินเป็นทองหมด
Ja, om du blir sjuk och sen att pappa blir sjuk, mamma blir sjuk, jag blir sjuk, kommer det bli jobbigt.
มีอย่างเบิ้งพุ่งเจ้าของบ่ ปุ้งปุ้งเหรอ อ๋อ มันไม่เปื้อนหรอกเอาปิดไว้ แม่หาที่ปอกคอกันไม่เจอ แต่แล้วไม่ได้ต้องเปื้อนไป ไปล้างหน้าแปรงฟัน ไปทำในสิ่งที่แม่บอก
Ska jag stänga av videon?
แล้วทัก
Oh.